วันศุกร์ที่ 3 กันยายน 2564 เวลา 14 นาฬิกา สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี อุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทย เสด็จออก ณ วังสระปทุม ทรงเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการสภากาชาดไทย ครั้งที่ 342 ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ โดยคณะกรรมการสภากาชาดไทยประชุมผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ ณ ห้องประชุมใหญ่ชั้น 9 อาคารเทิดพระเกียรติสมเด็จพระญาณสังวร เจริญ สุวัฒโน สภากาชาดไทย เพื่อติดตามผลการดำเนินงานภารกิจต่างๆ ของสภากาชาดไทย โดยมีระเบียบวาระการประชุม อาทิ รายงานความก้าวหน้าการพัฒนาระบบเทคโนโลยีสารสนเทศของสภากาชาดไทย รายงานการดำเนินงานของคณะกรรมการอำนวยการกลุ่มบริการทางการแพทย์สภากาชาดไทย รายงานการดำเนินงานของคณะกรรมการอำนวยการกลุ่มบริการโลหิต อวัยวะ และผลิตภัณฑ์ชีววัตถุ การถวายผ้าพระกฐินสภากาชาดไทยประจำปี 2564 สำนักงานจัดหารายได้สภากาชาดไทย เสนอการจัดงานกาชาดประจำปี 2564 รายงานการดำเนินงานและการให้ความช่วยเหลือประชาชน ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ระลอกใหม่ และการจัดหา จัดสรร จัดบริการวัคซีนโควิด-19 และระเบียบวาระอื่นๆ